ก็กูบอกให้มันไปสมัคร
ระวังนี่นะ
ปาวานนั่นเองเขารับมันพอดีเลย เอาเลยเอาเลยเนาะ
เอาแล้วนานแล้ว
เอา โอ้ดีใจกับมันด้วย เหมือนดวงอะมันนั่นก็มันไม่มาหากูมันก็ไม่ได้งานทำอะ ตัดเดี๋ยวนะหนู นิดเดียวเอง ต่ออีกข้างเลยปะ ไหวเปล่า งัดแต่มันแป๊บเดียวนะมันจะเจ็บนิดนึง
นี่ใช่ไหม
ใช่นี่แน่ลูก
ต่อเลยค่ะ
เอาต่อเลยนะโอ้โหเก่งมากว่ะ มีวานตัวหนึ่งลอยควายน้ำมา ไหนร้องเพลงให้ฟัง จะได้หายเจ็บ หายเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวทีบช่างอีก เสร็จแล้ว นี่นี่ อายุก็ไม่เท่าไหร่ทำไมหนังเหนียวแท้ เป็นไรลูก ยังไม่มีแฟนเหรอร้องแบบนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมก็เดี๋ยวต่อไปข้างหนึ่ง พอแล้ว มันหยุดหลายวันไงแล้วคนกลับบ้านกัน โอ้หิวข้าวอ่ะ
อุ่นต้มไว้เมื่อเช้าอ่ะ
แล้วเป็นไงมั่ง
ดีมันมาไม่แห้ง
เลอ ลืมไปเลยเปิดน้ำเครื่องซักผ้าไว้ลืมเลยนะ
ไอ้นิวปิดให้ยังไม่รู้
อ่ะ พร้อม
เขาพร้อมยัง
พร้อมยังเนี่ย เอายาดมสะจอจมูกไว้เลย ตาลิงถึงลูกคอ แค่เองอ๋อนี่แง่อยู่นี่ อะไรขนาดนั้นเลย ใจเย็นลูกอย่าร้องเหมือนคนที่ไม่มีสามี ใช้พลังมากเลย นิดเดียวเอง เจ็บมากไหมอันนี้มันเจ็บไม่มาก จะเจ็บไม่มากหรอก เออนิดเดียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปติดไปต่อกับวิดีโอนู้น